สวัสดีครับพบกับรายการ Streaming Gamer หลังจากที่เราได้เล่นเกมแบบ Survival มาเยอะ ทั้ง Forest ทั้ง War Z อันชื่อเก่าชื่อเก่า เยอะแยะมากมาย <laughs> มาเล่น Minecraft อันโด่งดังบ้างดีกว่า มา โอเคก็ปรับแบบห่วยได้เท่าที่จะห่วยสุดมาเล่นกัน Kill the New Kill New World มาสร้างโลกของเราดีกว่า ชื่อของโลก โลกกูก็เอาอะไรดี
อะไรมาอะไรคือ Q New World
ก็เหมือนสร้างโลกอะฮะเหมือน
ไม่ใช่ Create เหรอ
create ขอโทษ เนี่ย create เก เก ข้าวแล้วกันครับ อ่าฮะเล่นเล่นไปแล้ว
เขียน
ไม่เป็นไร เขียนผิดไม่เป็นไร
เกรู้เหรอ
เกรู้เกรู้ มาโอ้โหอันเหน็บหนาวในดูตัว
สตีฟเจ้าเก่าเจ้า
เออเจ้าเก่า เบื่อมากเลยแต่ก่อนแบบโอ้เปลี่ยนไม่เป็นสกง skin เปลี่ยนยังไง โอเค ก็มันมีหลายเวอร์ชันนะ ผมมาเล่นเวอร์ชัน1.6 ดีกว่าเดี๋ยว1.7 ก็จะตามมาในภายหลัง ถ้ามีงบ โอเค Minecraft เป็นเกมเดียวและเกมสุดท้ายที่ผมเกลียดลองมาอย่างอื่นแต่มันก็สนุกนะ ก็คือไอ้ที่เกลียดคือยังไงไม่ได้เกลียดตัวเกมในอะไรที่เขาสร้างมานะแต่ เออาก็ต้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี้ยแบบ มึงไม่วงกลมหรือวงรีให้กูได้โอ้วัววัว โอ้อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้สิปล่อยมันไป Let it go Let it go
ตกลงคุณตัดไม้หรืออะไรเนี่ย
นั่นดิ โอเคก็ระดับแรกก็ต้องตัดไม้ตัดใบไม้แล้วก็ตัดไม้ครับโอเค มา ค่อยๆทีละขั้นอย่างนี้มันจะช้านะฮะสำหรับผมจะสอนไปด้วยแล้วกันอ่ะ ขั้นแรกเราต้องมีกล่องคราฟกล่องคราฟทำไงวางอย่างนี้อ่ะวางอย่างนี้นะแล้วกดเอเชียนี่แล้วก็กดคลิกขวาค้าง นะฮะ
วาง
มันจะเหมือนการลากไปเลย อ่ะแล้วดึงมาอย่างนี้หรือสำหรับผู้ที่ยังไม่อยากดึงแบบอยากให้มาอย่างนี้กดชิปแล้วกด คลิกซ้ายนะฮะอ่ะวางเลย มา
ที่ขวาไม่ได้
คลิกขวาก็เป็นอย่างอื่นสิครับ มาแล้วก็มาดูเอ้ยไม่ได้ มาดูไอ้นี่กันว่าขวานทำไงให้มันตัดเร็วๆเนี่ยทำขวานปรึ๊ดได้โอเคนะเข้าใจโอเคดีมาก
ขอขั้นก่อน
ฮะ
ขวานอะไรให้มันตัดเร็วๆแล้วคุณ ข้าวขวานไม้มามันตัดเร็วไหมเนี่ย
ก็เร็วสุดในตอนนี้ไงตอนนี้มีงบแค่นี้เฮ้ยหูมีทั้งแกะโหอุดมสมบูรณ์ว่ะตรงนี้
เมื่อกี้ผมมองเห็นโจรป่าในฟอเรสต์
<laughs> ใน forest นะฮะถ้าผู้ใดที่เห็นหรือว่าถ้ามันมืดไปโปรดใช้ สายตาของท่านดูได้เลยว่าแม่งตัวอะไร ใช่ไหมข้าว โอเค
ทำ
ก็ การสร้างบ้านควรสร้างไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ
อ๋อนี้ก็แม่น้ำไง
มั่ว นี่ปล่อยเมาส์
ไม่กูไม่ปล่อย
ปล่อยนั่งงี้
กูไม่ปล่อย
หายขึ้นไปทางนี้ทางนี้ทางขึ้นไป ทางนี้อะไรวะเนี่ย
ดิวโดเนี่ยว่ะ โอเค ปล่อยเขาไปครับ ให้เขาโดดต่อไป คนที่เขาอยู่ข้างๆผมเขาก็กึ่งเกย์กึ่งชายอะ จึง
ไม่ใช่คนแคสเป็นเกย์
<laughs> โอ้ยชิบหายละ รู้กันหมดนี่ ชื่อเสียงกูไปหมดแล้ว กูมีชื่อเสียงของเขาเนี่ย ดูกันเยอะสุดก็20 เอ้า หมู โอเค
เอาหมด
พี่ส่งคอให้ อะ
ฆ่าหมูไหมอ่ะ
กะจะไม่ฆ่าแล้ว
ไม่บอกว่าหมอไม่กินหมูไง
ฮะ กูกินนะเว้ย หมูวัวหรือควายกูก็แดกหมดอะ โอเค
ได้ข่าวว่ามอสกินแต่เฮ
อ๋อ ในเฟอร์เรสมันต้องแดกดิ มีแค่ไตเหี้ยกับกระต่าย โอเค โอเคครับ เราก็คืออย่า ถ้าสมมติอะตัดไม้ตัดไง กดค้างนะ ไม่ใช่กด <laughs> กว่าจะได้ก็ชาติหน้าครับ โอเค
ต้องสอนเขาด้วยเหรอ
ตัดดิ เผื่อเขาไม่รู้เรื่องไง แบบผู้หญิงมาเล่นอย่างเงี้ย ว้ายตื่นเต้นจังไมครับ
อันนั้นไม่ใช่มอสอ่ะ
เออ ก็น่าจะเป็นกู โอเค เราก็หาทำเลเหมาะๆนะฮะ เนี่ยแหละ เนี่ยทำเลเหมาะ
ใช่
ๆนึงนะ เราตรงนี้มีควายมีไก่เยอะ
Let it go ฟอเซต
โอเค ไปลองลิขสิทธิ์เขาอีก ไปนึงนะ
ลากไก่มากินในน้ำทำไมอ่ะหลายตัวเลย
โอเค เราก็ โอ้โห แกะเยอะ แกะเยอะ ฆ่าแกะเลย
แล้วปกติเขาให้เหล็กมาตัดขนแกะ
ไม่มีเหล็กไง ตอนนี้งบน้อย โอเค การกระโดดแล้วตีมันจะเกิดการ critical
ไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องจริง โอเค ก็ใช้มือขุดดิน เป็นในชีวิตจริงนี่มือแหกแล้ว โอเค ก็อันนี้มีหินนะ มีหิน กำจัดกับหินยังไง แล้วก็มาครับ
ต้องกำจัดหินด้วยเหรอ
กำจัดดี ไม่งั้นเราก็สร้างบ้านที่อยู่ไม่ได้ ที่อยู่คือดีที่สุด
แล้วเราตัดไม้มาสร้างไม่ได้
ไม้มาสร้างมันก็ใช้เวลาแบบระยะเวลานาน
ทำไมผมสร้างแค่1 นาทีก็เสร็จแล้ว
ก็
ไม้มาวาง4 บล็อกแล้วก็สร้างเตียงแล้วก็สร้างนะแล้วผมก็ปิดประตูนอนเลย
อันนั้นมันไม่คลาสสิก มันต้องค่อยๆพัฒนา โห ต้องให้มีคลิปต่อไปเยอะๆ อะไรเนี่ยข้าว โบราณมากเลยนะเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ใช้ดินสร้าง
เราเจอกรวด เจอกรวดต้องทำยังไง ปล่อยมันไปครับ
เจอขวด
เจอขวด คู่ขวด ขวด ขวด กำไดใครก่อ กำดอโชวู คุณเคยไหมครูบอกว่านักเรียนต้องทำเวรกันทุกคน
เวน
ใช่ทำเวรเวรย่อมระงับด้วยการไม่ทำเวร ควรไม่ทำเวรเป็นสิ่งที่ราบและดีที่สุด ไม่เป็นภาระต่อตัวเองด้วยเยี่ยม เรื่องช่วยเหลือตัวเองเนี่ยผมถนัดสุดๆละ For
เพื่อ
for เพื่อ for
ฟอ
for
ฟอ
อืม
มั่วฟอก็ต้องเป็นอะไรวะ
for ก็แปลว่าเพื่อไง
มั่ว
ไม่มั่วเว้ย
มั่ว แสดงว่า the forest แปลว่าเพื่อ
อืมเพื่อ แล้วมัน forest forest นั้นแปลว่าป่า โอ้ย
ไม่ใช่ jungle นะ
jungle ก็แปลว่าป่า forest ก็แปลว่าป่า
ไม่ใช่ว่าธรรมชาติหรอ
เฮ้ย ผมจะบอกเคล็ดลับให้การมีเพื่อนอย่างนี้ฮะเข้าไปหาบ้านแม่งแล้วไป ยึดร้านหนมฮะจบเราก็มีห้า
แล้วถ้าเพื่อนไม่มีแล้วถ้าไม่มีร้าน
ก็สั่งให้มันเปิดดิ
ไม่เปิด
ไม่รู้อะแล้วแต่
ไม่ให้
ก็อยากแนะนำอ่ะ
ดี
อืม
แนะนำว่า
<laughs> โอเค
ให้เด็ก อย่างนี้ พอมันไม่ให้ก็ตีไป
อืมช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ โอเคก็คนนี้แรกๆหินจะสำคัญนะหลังๆก็
ใช่
เหมือนเป็นก้อนดินเลยไม่น่าสนใจ
หลังๆหินก็สำคัญ
อืม นี่เอ้ยเป็นหนึ่งสรุปกูหรือมึงเป็นคนแคสเนี่ย กำลังแนะนำอยู่ สำหรับใครที่ชอบก็กดแชร์ด้วยนะ
เก้าอี้
อันนั้นมันแชร์แชร์แต่อันนี้มันแชร์มันก็เหมือนกันนี่หว่าอันนั้นมันแชร์แชร์ก็อีจากอันนี้ SHARE อันนั้นแชร์
ผมอ่านว่าเชิ้ตนะ
เชิญบ้านพี่อ่ะ แต่ความเฮ้ยไข่ไข่ปิวไข่ปิวโหไข่สองก้อน เยี่ยม นี่นี่
ผมแนะนำว่าให้ปาไข่
เยี่ยม
อะไร อะไร
ไข่ไข่โด
แนะนำผิด
โอ้ย เออตั้งแต่เล่นมาเพิ่งจะมีคนวิปริตก็วันนี้แหละ โอเคแล้วก็ขยายบ้านหน่อยให้มันแบบมีพื้นที่เยอะๆนะฮะ อ่าครับ โอเค ควรที่จะแบบลงไปข้างล่างต่อนะแล้วก็ค่อยทำบันไดขึ้นมาเดี๋ยวบันไดเดี๋ยวสอนหลังๆฮะเดี๋ยวไงต้องใช้
ว่าไม่สร้างสรรค์เลยอะแทนที่จะขุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ขุดลงไปลงไป ลงไปโดยไม่ต้องใช้บันไดมอสใช้ทรัพยากรธรรมชาติเปลือง
เปลืองไงวะพอขึ้นมามันไม่เปลืองเนื้อที่เหรอเนี่ยแค่นี้ขุดไปก็โล่งเลยเนี่ยฮะ
ก็มันเปลืองไม้อะไม้แทนที่จะเอาไปสร้างบ้านข้างนอกสร้างหลังคา
แม่ง ไอ้นี่แน่ๆเลยว่ะลูกของน้องเนยชัวร์ เชี่ยแม่งเนยสองนี่ว่ะชิบหายละ
โอ้ยไม่สอนเขาทำบันไดอ่ะนิสัยไม่ดี
เออว่ะลืม <laughs> แม่งทำอย่างเร็วเลยเมื่อกี้ใครเห็นก็เห็นนะฮะตามยถากรรม โอเค แม่งตั้งแต่นักแคสเกมมาเนี่ยกูอินดี้ที่สุดละ โอเค เราตกแต่งหน่อยเพื่อความสวยงาม
โอ้ยพวกตกแต่งก็เปลืองเนื้อที่มาว่ามาเปลืองเนื้อที่ได้ไงเนี่ยฮะ
คุณเห็นไหมคนนั้นอะเพื่อนเราครับ
โอ้ยจริงดิเราไปหาไปทักทายเขาหน่อย
ได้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 โอ้
อ้าว หายไปไหนอะ
เอา
ผมแนะนำให้เดินไปข้างๆต้นไม้แล้วก็จะเจอเพื่อนมอส เอ้ยหายไปไหนวะ
อ๋อลงไปในถ้ำ
ผมไม่เชื่อ
มีชิบหายละเฮ้ยเกมนี้แม่งหลอนหลอนกว่า The Forest อีกหายไปเฉยเลย
มอสเจอเพื่อนมอสอีกแล้วอ่ะ
หมูควายไก่ควาย โอเคไป เร็วตอนนี้เราอาหารมันก็ใกล้หมดแล้วเราก็จะ แดกเราต้องหาแดกก่อนนะฮะ
อะไรคือแบล็ค
กินนะฮะ
ไม่ใช่เดรสอ่ะ
นี่ผมพูดพอแล้วนะ เอาอะไรกับกูฮะเอาอะไรกับกู
แล้วไม่สอนเขาทำ
เอาอะไรกับกู
แล้วทำไมไม่สอนเขาทำที่เผาอ่ะ
สอนทำที่เผาอย่างนี้นะฮะติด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 ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นะ ก็เป็นที่เผาโอเค ช่างแม่งโอเคแล้ววิธีการกิน คลิกขวาค้าง
ต้องสอนเขากินด้วยเนี่ย
อยากให้คนเขารู้อย่างละเอียดอย่างลึกซึ้งดู
ไม่สอนแม้กระทั่งการเดินเลย
การเดินก็ W S A D นะเหมือนเดิม มาเล่น
ไม่สอนการวิ่งด้วย
การวิ่งก็ กด อย่างเงี้ยฮะ
W W
W แล้วก็วิ่งเท่ากับวิ่งเร็วเท่ากับกระโดด
มั่ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
ทำทอสยังไงต้องออกเสียงคำว่าทอสนะฮะถ้าหากว่า touch นี่แปลว่าสัมผัสนะฮะ ต้องอ่านว่าทอส ทอสยัง
ทอด
ไม่ใช่โว้ย ถอดทำ <laughs> เอ้าเอ้า ช่าง
บอกแล้วให้สร้างอย่างนี้บอกให้สร้างลงไปข้างล่างอะไรเนี่ยมอสฮะ ไม่ยอมเชื่อ
น่าเกลียดมากเลย
น่าเกลียดอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดเท่ากับคนแคส
ออกหน้าตาออกจะดี
ออกจะดูดี
ดูดีมีออร่า ตูดไม่หมอง โอเคทำเตียงทำอย่างนี้นะฮะ แต่ต้องมีขนแกะสีอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องสีขาวแต่พอดีมันมีแต่ ถ้ามีเรนโบว์ก็เอาเรนโบว์มา
แต่เตียงมันออกมาก็เป็นสีแด อย่างดีนะพูดทำไม
ตึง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 อุ้ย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  อย่ายุ่ง
นอนดิเออ
ไม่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 เราทำงานต่อ นอนนอน หลับเร็วมากอะเป็นผมนี่ ดิ้นไปดิ้นมากว่าจะหลับโอเคเช้าอันสดใส เฮ้ยนี่มันคนไฟลุกนี่นะ
มั่วมีแต่คนไฟบิน
กูหามานานละคนอย่างนี้
มอสจะ
อุ้ยอู้อุ้ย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 
มอสมอสกึ่ง
เอ้า
มอสไปกินเนื้อซอมบี้
ไม่เนื้อซอมบี้
แต่เขาประตู กึ่งกึ่ง มันก็ตาย
เยี่ยมได้ของผ่านหน้าประตู
ประตูหลัง
ตีดิง
อะไรเนี่ยเปลืองพื้นที่มากเลย
แป๊บนึงดิเว้ย
เออทำตั้งแต่แรก
สั่งนักใช่ไหมสั่งเหรอ สั่งเหรอ โอ้นี่ สิ่งมหัศจรรย์อันดับ8นะฮะของโลก
หนึ่ง
เตียงลอยได้โอเค อืม
มีคนถามว่ากาเวลเอาไปทำอะไรผมแนะนำให้เอาไปทำ
ธนู
หมวก
กับที่จุดไฟฮะกาเวลเอาไปทำที่จุดไฟได้แต่ต้องมีเหล็กนะ
หมวก มันต้องได้แบบนี้ก่อน แบบนี้อีกอันที่สามนะเป็นเหมือนโคนะเอาไป คราฟเป็นไฟแช็กได้เอาไปเผาป่าสร้างบ้านนะ
แล้วก็ไปจุดลงนรกนะจุดกับข้าวให้ข้าวลงไปนรกซะ
โง่ให้ออกซิเจนแล้วก็เตะมอส
คงจะเตะได้อะ เอ้ย อะไรอ่ะ
ก็ดินไงมอสไม่ปักไฟ
อ๋อเหรอ
มอสจะหลอกดิน
โทษทีโทษที <laughs> ตั้งแต่เล่น The Forest มารู้สึกว่า หลอนเกือบทุกอย่างเลย เออตั้งแต่ ดู The Forest คุณว่าไงครับ
แย่เลย
อืม โอ้แม่งน่ากลัวสัสสัส เออโอเคก็ ไปเรื่อยแต่ถ้า part สองก็จะดูดีกว่านี้นะ
ผมว่ามันไม่ดูดีนะมันไม่มีคนมาเล่นด้วยอะ
อ๋อ ไม่นะโอเค เดี๋ยว ก็
ก็
ใกล้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะฮะ เวลาอันเหมาะสมที่เราจะต้องหาของกิน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นึกว่าจะปิดรายการ
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดรายการใช่ปะยังจะเปิดรายการอยู่ใช่ปะ
เนี่ยคุณเห็นไหมไอ้คนนั้นอ่ะคือคนที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกฮะ เขาชื่อว่าสเกลิตัน
มันต้องอ่านว่าสเกล
สเกล สเกลิตันสเกลิตัน
มาวางอย่างนี้มันจะโตมันเอ้ยมันจะโตได้ไงฮะ
พูดตามหมอนะคะสเกลิตัน
สะกดตัวด้วยค่ะ
อุ้ยอะชิบหายแล้วสะกดยังไง
S เลย
มันน่าจะชื่อโบนนะฮะ ที่แปลว่ากระดูก
เมื่อมันต้องชื่อว่าไอ้นี่วะ
โอเค แล้วมา ถ้าสมมุติของเราเต็ม เราไม่มีที่หูเยอะมากเลยของ ทำอย่างนี้ วิธีครับ ปิ้ง ก็จะได้เชด
ชิดโต๊ะ
เชด ไม่ใช่ ก็จะเป็นกล่องเก็บของ ซึ่งเยอะแยะมากมายนะฮะ ขอโทษนะคะ ก็ พอดีแม่ผมเกิดอาการเป็นห่วงขึ้นมา ก็เลย มอส กินข้าวยังลูก <laughs> เนี่ยแม่ผมน่ารักที่สุดละ ไปครับ นะ เดี๋ยวผมก็ ต้องใกล้แล้ว ไม่ได้ต้องเป็น เอ้ย ทำไงวะ ดูก่อน เราต้องหาโคก่อนนะฮะ ซึ่งเราจะอาศัยหาโค ขี้เกียจมานั่งเผาทีละก้อน
มั่วตรงนู้นออกไปตรงบ้านแล้วมันจะมีถ้ำไปหาที่มาขุดอะไรตรงนี้นะ
มันมีถ้ำหมอ
นี่
ไม่ม
มันีตาบอด
อ๋อ เออ อ๋อ เมื่อกี้ไอ้คิปเปอร์ เออ ข้าวไม่รู้เรื่องแล้วเราอะ ไอเด็กเฮอร์มอย
ฮามอย
เออ เฮอร์มอยอะ
ฮามอย
หำมอน
เห็นไหมมอสลงไปได้ไงนะบอกแล้วให้
เนี่ย เราก็จะเจอเนี่ย สิ่งเล็กที่เรียกว่าโค
หัวเขาเรียกว่าถ่าน
ภาษา
ซึ่งคนภาคอีสานเขาจะเอาไป ขุดหลุมแล้วก็เผาจะได้ถ่านไม้มานะเอาไว้กินกับหมูกระทะอร่อยสุด
เอาไว้กินกับหมูกระทะ เยี่ยม ต้องใช้สัญญา
ๆไม่นั่นมันก่อนตายต้องใช้สัญญา
<laughs> เออ ใน
ใช่ ของที่นะผมต้องอธิบายนิดนึงนะขุดพวกแร่จะได้เลเวลมา
ใช่ ถ้าขุดด้วยก็จะได้เลเวล แล้วก็จะได้ ก็ได้ความมันเนี่ย ก็มานั่งขุดทีละอัน ทีละอันนะฮะ โอเค ไปดีกว่า พอเราได้ถ่าน เอาไปทำอะไรก็เหมือนเดิม ก็เหมือนกับที่เอาไปเผานะฮะ ถ่านมีประโยชน์มากมาย ทั้งเผาแร่ เผานู่น เผานี่ เผานั่น แต่
เผาทอง
ที่ ใช่เผาทองได้ แต่ถ้า เผาดีที่สุดนะฮะ ใช้ลาวาครับ นาน นานมาก นะ
เพราะว่าของ100 item
เออ 100 เลยเหรอ
ใช่
โอ้ my god โอเค เราก็จะต้องมา เอาเกินอันหนึ่ง
ทอช
touch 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 ทอส ทอส เออ
ทอช
ทอส ทอส นะฮะ ทอส ถึงจะมันมี ch ด้วย แต่ก็ต้องอ่านว่า ทอส อยู่ดีนะ
ทอช
touch อันนั้นมัน
แต่ว่ามันมีหลายอันต้องอ่านว่าทอช
เออ touch เฮ้ย พูดทีแล้วเหม็นตัวเองมา ไม่ได้เหม็นอะไรเหม็นปาก โอเค บ้านสวยขึ้นเยอะ
เห็นไหมว่าไม่มีเป็นศิลปะ
เอ้ย คุณสังเกตไหม เวลาเราจุดไฟเราจะเหม็นควันใช่ไหม นี่แม่งจุดไฟทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันดับ
มันเป็นเรื่องจริง
นี่ดู 8 บิต
บ้านเราก็ทำได้
ไฟ 8 บิต เรามาดูไฟกันดีกว่า
มั่วมันเคยเห็นเทียนปลอมปะ เขาเอามาเขา วิวัฒนาการก้าวหน้าใช้เทียนปลอมมาปัก
โอเค จะพยายามเข้าใจกับมึง ก็วิธีหาอาหารหรืออะไรต่างๆนานา เดี๋ยวมันมีเกมนี้มีอะไรซ่อนเล่นอีกเยอะฮะ ถึงจะดูหลายๆคลิปแบบ
มาซ่อนอะไรแล้วไปโผล่ Ender แล้วฆ่า Ender Dragon ก็จบ
ใช่ครับ แค่ฆ่า Ender Dragon ก็จบเกมแล้วแต่
ก็เสือกให้เล่นต่อ
<laughs> ไม่รู้มันต้องการความ มันต้องการอะไร โอเค ขุดไปเรื่อยให้มันยาวๆกว้างๆใหญ่ๆหน่อย เพื่อที่จะให้มีใช้เยอะ เดี๋ยวต่อไปผมก็น่าจะเริ่มสอนทำเกษตรแล้วนะ ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่การสอนวิธีให้เอาตัวรอดอย่าง basic หรือว่าเบื้องต้นนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เกดูครับ